สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายก็สิมาปลูกคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่ค่ะ แต่ว่าแม่สายก็สิปลูกใส่ถุงจีบที่ว่าห่อขนมเนาะค่ะ ถุงจีบก็เหลืออยู่แม่สายก็เลยเอามาใช้งานค่ะมื้อนี้ แม่สายก็มาเตรียมถุงจีบค่ะ แม่สายก็ใช้กรรไกรตัดถุงจีบสองด้านค่ะ ที่ตัดถุงจีบเนาะค่ะ ก็เพื่อเวลาหดน้ำน้ำก็สิได้ระบายออกค่ะ แม่สายก็ตัดสองด้านเลยค่ะ ผักคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่เนาะค่ะ แม่สายก็หว่านเพาะเม็ดไว้ได้ยี่สิบมื้อแล้วค่ะ ตอนแรกเพิ่นก็งามกว่านี้อยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีฝนตกมาใส่เนาะค่ะ น้องหอยทากเพิ่นก็ออกหากินค่ะ น้องหอยทากเพิ่นก็มากัดกินใบคะน้ายอดเนาะค่ะ กับผักกาดขาวใหญ่เกือบเบิดเลยค่ะ แต่ว่าผักคะน้ายอดก็ยังเหลือหลายกว่าผักกาดขาวใหญ่อยู่ค่ะ ผักกาดขาวใหญ่เพิ่นก็กินเกือบเบิดเลยค่ะ ทีนี้รอดจากน้องหอยทากเนาะค่ะ แม่สายก็สิเอาผักคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่ขึ้นมาปลูกค่ะ ปลูกใส่ถุงจีบห่อขนมค่ะ แม่สายก็ตัดถุงจีบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็คลี่ถุงออกค่ะ ถุงจีบเพิ่นก็ติดกันเนาะค่ะ ก็ต้องคลี่เพิ่นออกก่อนค่ะ ก่อนสิใส่ดินค่ะ แม่สายก็สิปลูกบ่หลายถุงเนาะค่ะมื้อนี้ แม่สายก็เลือกเอาเฉพาะต้นที่เพิ่นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ หอยทากกัดกินแบบหลายเลยค่ะ อันนี้คือเหลือจากหอยทากกัดกินแล้วเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินค่ะ ดินที่แม่สายใส่มื้อนี้ก็เป็นดินพร้อมปลูกค่ะ แม่สายก็บ่ได้ผสมอย่างอื่นค่ะ ก็ใส่แต่ดินพร้อมปลูกเนาะค่ะ แม่สายก็เอาดินใส่ถุงที่เตรียมไว้ค่ะ เวลาใส่ดินแม่สายก็บ่ได้ใส่ดินแน่นค่ะ ก็บ่ได้ยัดดินลงค่ะ ถ้าใส่ดินแน่นเนาะค่ะ ก็ย้านรากผักเพิ่นหากินบ่สะดวกค่ะ แม่สายก็เลยบ่ใส่ดินแน่นค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิลองปลูกผักคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่ไว้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิรอดจากน้องหอยทากอีกบ่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ค่ะ หอยทากเพิ่นก็ยังออกหากินอยู่ค่ะ ผักกะหว่านเพาะเม็ดไว้ได้ยี่สิบมื้อแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็พอแยกออกมาปลูกแล้วเนาะค่ะ ถ้าดนกว่านี้เพิ่นก็สิแก่ค่ะ แม่สายก็เลยต้องมาปลูกมื้อนี้ค่ะ ถ้าเพิ่นบ่รอดจากหอยทากเนาะค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวแม่สายก็สิมาหว่านเพาะเม็ดเอาใหม่ค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวหอยทากก็สิบ่ค่อยมีค่ะ หรือว่าบางทีก็สิบ่มีเลยค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ หอยทากก็สิออกมาแต่ช่วงหน้าฝนค่ะ เพิ่นก็ออกมาหลายนำค่ะ ป้องกันก็บ่อยู่ค่ะ แม่สายก็เลยปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวก็ค่อยมาปลูกเอาใหม่เนาะค่ะ ผักกินใบค่ะ แต่ว่าอันนี้แม่สายก็ได้หว่านเพาะเม็ดไว้แล้วค่ะ ก็สงสารเพิ่นเนาะค่ะ แม่สายก็สิลองเอาเพิ่นมาปลูกไว้เบิ่งก่อนค่ะ เทื่อได้กินเนาะค่ะ ก็แบ่งปันกันกินเนาะค่ะ หอยทากกับคนค่ะ วิธีปลูกผักคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่ก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบอยู่ค่ะ สิปลูกใส่กระถางก็ได้ค่ะ หรือว่าสิขุดแปลงปลูกก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่สายก็สิปลูกใส่ถุงจีบห่อขนมเนาะค่ะ เพราะว่าถุงจีบแม่สายก็ยังเหลือหลายอยู่ค่ะ แม่สายก็เลยเอามาใช้งานค่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวใหญ่เนาะค่ะ หอยทากกัดกินเหลือแต่ตอเลยค่ะ เหลือไว้ให้บ่จักต้นเนาะค่ะ เพิ่นก็กินหลายกว่าผักคะน้ายอดค่ะ ทีนี้แม่สายก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิปลูกคะน้ายอดก่อนเนาะค่ะ แม่สายก็ใช้ช้อนตักขึ้นเนาะค่ะ ต้นผักเพิ่นยังอ่อนอยู่ค่ะ ก็ตักออกมาทั้งฮากเพิ่นเลยค่ะ แล้วก็ปลูกลงดินที่เราเตรียมไว้ค่ะ แม่สายก็สิเลือกหาต้นที่เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะค่ะ เอามาปลูกใส่ถุงขนมจีบมื้อนี้ค่ะ ผักคะน้ายอดเพิ่นก็ยังรอดจากหอยทากหลายต้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังแม่สายก็สิมาขยับขยายเพิ่นอีกค่ะ ถ้าเพิ่นยังรอดจากหอยทากเนาะค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิลองปลูกใส่ถุงจีบห่อขนมไว้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิรอดจากหอยทากบ่ค่ะ ก็ปลูกไว้เนาะค่ะ เทื่อได้กินค่ะ เลือกหาเอาต้นที่เพิ่นใหญ่ๆก่อนค่ะ ต้นน้อยที่เหลือก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะ ตักเอาต้นผักคะน้ายอดขึ้นมาก็ตักง่ายอยู่ค่ะ ฮากเพิ่นก็บ่ทันได้ลงเลิกเนาะค่ะ ก็เลยตักขึ้นมาได้ง่ายค่ะ ปลูกผักคะน้ายอดใหม่ๆเพิ่นอาจสิเหี่ยวอยู่ค่ะ อีกจักสองสามมื้อเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิฟื้นโตได้ค่ะ หลังจากปลูกเพิ่นก็ต้องรดน้ำเพิ่นเช้าแลงค่ะ ก็รดน้ำให้เพิ่นหลายๆเอาเนาะค่ะ ต้นผักเพิ่นก็บ่ทันได้ใหญ่หลายค่ะ แล้วแดดก็ร้อนแรงแรงค่ะ ปลูกเพิ่นใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิเอาเพิ่นตั้งไว้ในร่มก่อนค่ะ จักสองสามมื้อเนาะค่ะ ให้เพิ่นฟื้นโตได้ก่อนค่ะ แม่สายจั่งสิเอาเพิ่นออกมาตากแดดค่ะ บางต้นเพิ่นก็ถี่กันค่ะ ค่อยๆตักขึ้นมาเนาะค่ะ เพราะว่าตอนหว่านเม็ดแม่สายก็หว่านถี่กันไว้ค่ะ ผักคะน้ายอดรุ่นนี้เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นยังรอดจากหอยทากหลายค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิขุดแปลงปลูกค่ะ เพราะว่าต้นน้อยเพิ่นก็ยังเหลือหลายค่ะ ยังแน่นกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นใหญ่สักพักก่อนเนาะค่ะ ก็ค่อยว่ากันใหม่ค่ะ เพราะว่าถ้าขุดแปลงปลูกก็สิปลูกได้หลายค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็ค่อยเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าสิขุดแปลงปลูกหรือว่าสิปลูกในกระถางใหญ่เอาค่ะ ต้นยังน้อยหลายค่ะ แม่สายก็ค่อยๆตักขึ้นเนาะค่ะ ย้านฮากเพิ่นขาดนำค่ะ เพราะว่าต้นผักเพิ่นยังน้อยค่ะ แม่สายก็หาเอาต้นใหญ่เนาะค่ะ ผักคะน้ายอดก็เป็นผักที่มีประโยชน์เนาะค่ะ แม่สายก็มักเอามาผัดใส่หมูเนาะค่ะ หรือว่าสิเอาไปใส่ผัดซีอิ๊วก็แซ่บค่ะ ผักคะน้ายอดก็เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าปลูกผักคะน้ายอดช่วงหน้าหนาวจั่งสิดูแลง่ายเนาะค่ะ ปลูกช่วงหน้าหนาวผักกินใบเพิ่นก็สิงามค่ะ บ่ค่อยมีหอยทากมากัดกินใบเพิ่นนำค่ะ วิธีใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะค่ะ หรือว่าฝุ่นขี้งัวค่ะ แล้วก็รดน้ำให้เพียงพอค่ะ เพิ่นก็สิงามเนาะค่ะ ผักคะน้ายอด แม่สายก็ปลูกผักคะน้ายอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็ไปตักเอาต้นผักกาดขาวใหญ่ค่ะ ผักกาดขาวใหญ่แม่สายก็สิปลูกสี่ถุงค่ะ เพราะว่าหอยทากเพิ่นกัดกินเสียหายหลายค่ะ ผักกาดขาวใหญ่ก็เลยเหลือน้อยค่ะ แม่สายก็สิลองเอามาปลูกไว้สี่ถุงสี่ต้นก่อนเนาะค่ะ อีกจักสี่ห้ามื้อเนาะค่ะ ค่อยมาเบิ่งใหม่ค่ะ ว่าเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาอีกบ่ค่ะ ที่หอยทากกัดกินยอดเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ค่ะ แม่สายก็สิรอเบิ่งอีกค่ะ จั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็เติมดินให้เพิ่นอีกค่ะ ตอนแม่สายปลูกผักลงไปเนาะค่ะ ดินเพิ่นก็ยุบลงค่ะ พอปลูกแล้วก็ต้องเอาดินพร้อมปลูกมาเติมให้เพิ่นอีกค่ะ แม่สายก็สิเติมดินให้เพิ่นทุกถุงเลยค่ะ เวลาเติมดินแม่สายก็บ่ได้ยัดดินลงคือกันค่ะ ก็เพื่อเวลาผักเพิ่นติดเนาะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็มาใส่ขี้งัวให้เพิ่นค่ะ ก็รอให้ผักเพิ่นติดเพิ่นแข็งแรงก่อนเนาะค่ะ จั่งใส่ขี้งัวได้ค่ะ เวลารดน้ำเนาะค่ะ ดินยุบลงก็ต้องเติมดินให้เพิ่นอีกค่ะ แม่สายก็เลยบ่ใส่ดินแน่นค่ะ ก็เพื่อไว้ใส่ขี้งัวกับใส่ดินอีกเนาะค่ะ ก็เติมดินใส่ทุกถุงเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิเอาเพิ่นไปตั้งไว้ตรงที่มีฮ่มเนาะค่ะ พอให้ผักเพิ่นติดเพิ่นแข็งแรงก่อนค่ะ แม่สายจั่งสิเอาไปตากแดดค่ะ เพราะว่าผักคะน้ายอดผักกาดขาวใหญ่เพิ่นก็มักแสงแดดอยู่ค่ะ ถ้าบ่เจอแสงแดดเพิ่นก็สิบ่งามเนาะค่ะ ก็อีกจักสองสามมื้อเนาะค่ะ จั่งเอาผักมาตั้งถูกแดดได้ค่ะ ผักเพิ่นก็ต้องได้รับแสงแดดเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิเจริญเติบโตค่ะ ปลูกผักเนาะค่ะ ก็มีบางอย่างเพิ่นบ่มักแดดค่ะ บางอย่างเพิ่นก็มักแดดค่ะ ทีนี้แม่สายก็เติมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิหดน้ำเพิ่นค่ะ หดน้ำแม่สายก็ใช้แก้วหดค่ะ เพราะว่าผักเพิ่นยังต้นน้อยอยู่เนาะค่ะ ก็หดแบบหยอดๆเอาค่ะ แต่ว่าแม่สายก็สิหดหลายรอบเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ว่าปลูกผักคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่มื้อนี้เพิ่นสิเป็นจั่งใดค่ะ หรือว่าเพิ่นสิรอดจากหอยทากบ่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ